อ่าเห็นรังนกของเราไหม รังนกของเราจ้ะท่านผู้ชม เราจะเอารังนกมาแขวนไว้ตรงนี้กันนะทุกคน ไปกันเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตพากย์เสียงนะจ๊ะ ติ๊งหนองติ๊งหนองติ๊งหนองนิ่งนิ่งเราไปหาอุปกรณ์ก่อน ก็จะมีเชือกฟางแล้วก็กรรไกรนะจ๊ะ รวมถึงเราก็จะไปหักไม้ไผ่ชิ้นเล็กๆ เหมือนไม้จิ้มฟันนะคะ มามาทำเพื่อพยุงรังให้เขาอยู่นะคะ อันนี้เริ่มจากไปหาเชือกฟางมาสองเส้น อีกเส้นหนึ่งก็เอามามัด อ่ารังนกกระจาบ <laughs> ตัวเมียนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นรังร้างแล้วนะคะ ทุกคนที่นก เอ่อเขาไม่ใช้งานแล้ว เพราะว่าในในช่วงเขาเอ่อผสมพันธุ์เขาจะทำรังขึ้นมาใหม่นะจ๊ะทุกคน นี่เป็นกะเป็นรังนกที่มันร้างแล้วที่ไม่มีที่เขาไม่ใช้กันแล้วทุกคนแล้วมันหล่นลงมา เอ่อในทุ่งนาส้มก็เลยไปเก็บมาแล้วมาแขวนไปเพื่อ เชยชมนะ <laughs> พอ เขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทุกคนศิลปะของรังนกที่เขาทำเองเนี่ยมันสวยงามจริงๆ นี่อันนี้เราจะเจาะ เจาะจากด้านบนเอาเชือกฟางเอ่อสวมลงมานะคะร้อยลงมา แล้วเราก็จะไปหา ไม้ไผ่เล็กๆมามัดกันไว้ ใส่เชือก แล้วก็ให้มันเอ่อกั้นไว้ไม่ให้เอ่อ รังนกมันหลุดนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาแถวๆนั้นแหละแถวๆนั้นแหละนั่นไงเจอแล้วแล้วก็หักมาหนึ่งหนึ่งซีกเล็กๆเหมือนไม้จิ้มฟันนะคะทุกคนแล้วก็มาเชือกแล้วก็ให้ขึงขึงขึงรังนกไว้เพราะว่าถ้าเรามัดรังนกโดยไม่มีไม้อะไรที่กั้นไว้อะเขาเป็นรังนกสานๆเนาะทุกคนเดี๋ยวมันก็จะหลุดร่วงอยู่ดีส้มก็เลยเอาไม้มารัดกับเชือกฟางไว้แล้วก็ห้อยตกต่อยตกต่อยตรงเตงตรงเตง <laughs> เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วทุกคนอันนี้กำลังมัดเชือกกับไม้ไผ่เล็กๆอยู่นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะพยุงรังของมันได้นะจ๊ะทุกคนอาจจะไม่ตรงหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่า <laughs> เราเลียนแบบธรรมชาติเราไม่ใช่ธรรมชาตินะพุ่นเดะ <laughs> เป็นยังไงทุกคนผลงานของเราไปดูกันเลยเด้ออยู่บ้านเยนิด อยู่เอ่อหมักบวบอยู่ใกล้ๆหมักบวบ ชม รังนกของเราเห็นไหมทุกคน <laughs> เห็นไหมรังนกของเรา นี่ฟรุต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  <laughs> ในที่สุดรังนกของเรานะจ๊ะ เห็นไหมเฮ้ย <laughs>